วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ที่กำลังร้อนระอุในอิหร่านกันนะฮะ ซึ่งหลายคนมองว่านี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่สุดครั้งหนึ่ง ในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ของตะวันออกกลางเลยก็ว่าได้ และนี่แหละครับคือโจทย์ที่ยากที่สุดที่ทำเนียบขาวกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้เลย ในขณะที่การประท้วงมันลุกลามไปทั่วอิหร่าน คำถามสำคัญก็คือ จะเข้าไปช่วยคนที่กำลังต่อสู้เพื่อเสรีภาพยังไง โดยที่ไม่ทำให้สถานการณ์มันบานปลายจนกลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบขึ้นมา คือสถานการณ์ตอนนี้มันมาถึงจุดเดือดแล้วจริงๆนะฮะ การประท้วงที่ดำเนินมาต่อเนื่องหลายสัปดาห์เนี่ยถูกรัฐบาลตอบโต้กลับอย่างหนักหน่วงมาก จนกลายเป็นประเด็นถกเถียงครั้งใหญ่ที่เดิมพันสูงลิ่วในวอชิงตันเลยครับ ว่าอเมริกาควรจะเอาอยัางไงกันแน่ เอาละครับ แล้วบนโต๊ะของรัฐบาลทรัมป์ตอนนั้นเนี่ยเขามีทางเลือกอะไรวางอยู่บ้าง เรามาเจาะลึกแต่ละกลยุทธ์ที่กำลังถูกพิจารณาอย่างจริงจังกันเลยดีกว่า เป้าหมายหลักเลยนะฮะ มันเหมือนกับการเดินบนเส้นด้ายที่บางเฉียบเลย คือต้องสนับสนุนผู้ประท้วงให้ได้ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องไม่เปิดช่องให้รัฐบาลอิหร่านใช้เป็นข้ออ้างเพื่อยกระดับการปราบปรามให้มันรุนแรง แล้วก็นองเลือดไปกว่าเดิม ทีนี้จุดที่น่าสนใจมากๆก็คือตัวเลือกทั้งหมดที่เห็นอยู่นี่นะฮะ ถูกออกแบบมาเพื่อสร้างแรงกดดันมหาศาล โดยที่ไม่ต้องลั่นไกแม้แต่นัดเดียวเลย ตั้งแต่การใช้สงครามไซเบอร์เข้าไปป่วนระบบของรัฐบาล ไปจนถึงการส่งกองเรือไปแสดงแสนยานุภาพ เพื่อส่งสัญญาณเตือนแบบนิ่มๆ แต่หนักแน่น และนี่คือความกังวลที่ใหญ่ที่สุดเลยครับ เพราะมันคือความสมดุลที่เปราะบางมาก ระหว่างการสนับสนุนกับการแทรกแซง ถ้าก้าวพลาดไปนิดเดียวนะฮะ กลุ่มผู้ประท้วงอาจจะถูกป้ายสีว่าเป็นหุ่นเชิดของชาติตะวันตกทันที ซึ่งนั่นก็จะกลายเป็นเหตุผลชั้นดีให้รัฐบาลใช้ความรุนแรงได้เต็มที่เลย ในขณะที่บรรดาผู้นำกำลังขบคิดทางยุทธศาสตร์กันอยู่นะครับ ความเป็นจริงบนท้องถนนของอิหร่านเนี่ยมันคนละเรื่องเลย มันโหดร้ายแล้วก็เต็มไปด้วยเลือดครับ ลองดูตัวเลขบนสไลด์นี้สิครับ โอ้โห มันแสดงให้เห็นถึงหมอกควันแห่งสงครามได้อย่างชัดเจนที่สุดเลย คือความจริงมันถูกบิดเบือนจนข้อมูลข่าวสารกลายเป็นอีกหนึ่งสมรภูมิรบไปแล้ว จะเห็นได้ว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตจากแต่ละแหล่งข่าวนั้น ต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยทีเดียว และนอกเหนือจากยอดผู้เสียชีวิตนะครับ ตัวเลขผู้ถูกจับกุมที่สูงกว่า สองพันหกร้อย คนเนี่ย มันไม่ใช่แค่สถิติ แต่มันคือขนาดของการตอบโต้จากรัฐบาล เป็นการส่งสารที่ชัดเจนมากๆว่า พวกเขาพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อรักษาระบบของตัวเองเอาไว้ แต่ประเด็นที่น่าสนใจมากคือการประท้วงครั้งนี้ มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องการเมือง หรือเศรษฐกิจอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่มันกำลังพุ่งเป้าโจมตีไปที่ใจกลางของอำนาจทางศาสนา ซึ่งเป็นรากฐานที่ค้ำจุนสาธารณรัฐอิสลามแห่งอิหร่านมาตลอดหลายสิบปีเลย ทีนี้เราลองย้ายจากสมรภูมิจริงบนท้องถนน มาดูการต่อสู้ทางคำพูดที่กำลังเกิดขึ้นบนเวทีโลกกันบ้าง ซึ่งบอกได้เลยว่าดุเดือดไม่แพ้กันเลยครับ ข้อความจากทั้งสองฝั่งนี้คือชัดเจนแล้วก็สวนทางกันสุดขั้วเลยครับ ฝั่งหนึ่งประกาศกล้าว่าจะใช้กำลังอย่างไม่ลดละเพื่อรักษาอำนาจไว้ ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งก็ส่งสารแห่งความหวังว่า พร้อมจะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ การส่งข้อความออกไปโดยตรงผ่านโซเชียลมีเดียแบบนี้ เป้าหมายก็ชัดเจนเลยฮะ คือเพื่อปลุกใจผู้ประท้วง แล้วก็ส่งสัญญาณสนับสนุนจากอเมริกา แต่ในขณะเดียวกันมันก็อาจจะเป็นดาบสองคมที่เปิดช่องให้รัฐบาลอิหร่านใช้โจมตีกลับได้เหมือนกัน ดังนั้นคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ ทั้งหมดนี้มันกำลังจะพาอนาคตของอิหร่านไปในทิศทางไหนกันแน่ นี่คือจุดเปลี่ยนที่แท้จริง หรือเป็นแค่ความวุ่นวายอีกครั้งที่จะค่อยๆ จางหายไป
และข้อมูลชิ้นนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญเลยก็ได้นะฮะ มันคือภาพที่สะท้อนการเปลี่ยนแปลงทางสังคมในระดับที่ลึกกว่าที่เราเห็นบนท้องถนนเยอะเลย ผลสำรวจในปี สองพันยี่สิบสี่ พบว่าชาวอิหร่านถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ต้องการแยกศาสนาออกจากการเมือง นี่เป็นตัวเลขที่สูงอย่างน่าทึ่ง และอาจเป็นเชื้อเพลิงที่แท้จริงที่ขับเคลื่อนการลุกฮือครั้งนี้อยู่ก็ได้
ข้อมูลที่ดูเหมือนจะเงียบๆชิ้นนี้นะฮะ บางทีมันอาจจะกำลังบอกเราว่า การประท้วงที่เราเห็นเป็นเพียงส่วนยอดของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้น มันอาจจะเป็นอาการของคลื่นใต้น้ำที่ใหญ่กว่านั้นมาก เป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างทางสังคม ที่บางทีอาจจะมาถึงจุดที่ไม่มีอะไรหยุดยั้งได้อีกต่อไปแล้วก็ได้คำถามที่เหลืออยู่จึงอาจไม่ใช่ว่าการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นหรือไม่ แต่จะเกิดขึ้นอย่างไรและเมื่อไหร่ต่างหากล่ะครับ